สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ songsook ดอท คอม นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการล้างเครื่องหรือ Reset เครื่องใหม่นะครับ เพื่อเราจะได้นำเครื่องของเราไปขายต่อหรือไปมอบให้คนอื่น หรือเราได้เครื่องมือสองมาจากที่ต่างๆ หรือมีใครให้เครื่องเรามานะครับ เราต้องเราต้องเราต้องทำการ Reset เครื่องนะครับ ไม่งั้นเราจะเกิดปัญหาเยอะแยะวุ่นวาย ดังนั้นก่อนที่เราจะ Reset เครื่อง เราต้องจำให้ได้ว่าเครื่องที่เราจะ Reset ใช้ Apple ไอ ดี อะไร แล้วเครื่องนั้นได้ set password ก่อนเข้าเครื่องหรือเปล่า ก็คือว่าเวลาเปิดเครื่องต้องใส่รหัสนะครับ ดังนั้นรหัสสองอย่างที่เราต้องจำก็คือรหัส Apple ไอ ดี แล้วก็รหัสเข้าเครื่องเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ลองไปทำพร้อมกันแบบง่ายๆเลยครับ ให้เราไปที่ Setting นะครับ เห็นนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนู General นะครับ ลองหาให้เจอนะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนูล่างสุดนะครับ ก็คือมันจะเขียนคำว่า Reset นะครับ Reset ตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ แตะเลยครับ พอแตะเข้าไปนะครับ มันก็จะมีออปชันให้เลือกนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะขายเครื่องของเราหรือเอาเครื่องของเราไปให้คนอื่น เราควรใช้ Erase All นะครับ Content and Settings ส่วนคนที่ได้เครื่องมือสองมาหรือได้รับเครื่องจากคนอื่นมานะครับ ก็ควรใช้ Erase All Contents and Settings เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาต่างๆตามมานะครับ แตะเลยครับ พอแตะเสร็จนะครับ มันก็จะให้เราใส่รหัส ถ้าเครื่องไหนเขาตั้งรหัสไว้นะครับ หรือเราตั้งรหัสอะไรไว้ เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ก็ใส่รหัสนั้นไปนะครับพอใส่รหัสตัวสุดท้ายนะครับ มันก็จะขึ้นหน้ายืนยันให้เราขึ้นมานะครับ ก็คือ Erase iPhone ถ้าเป็นเครื่อง iPod Touch ก็เป็น Erase iPod Touch ถ้าเป็นเครื่อง iPad ก็เป็น Erase iPad เท่านั้นเองนะครับ ทำเหมือนกัน ถ้าต้องการลบก็แตะเลยนะครับ พอแตะนะครับ มันก็จะยืนยันอีกครั้งนะครับ เราก็แตะอีกครั้งนะครับ จากนั้นมันก็จะให้เราใส่ รหัส Apple ไอ ดี นะครับ แล้วก็ใส่รหัส Apple ไอ ดี ของเครื่องเครื่องนี้นะครับ ลงไปนะครับ เมื่อเราใส่รหัสตัวสุดท้ายเสร็จนะครับ เราก็แตะคำว่า Erase เลยนะครับ เห็นนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรา Reset เครื่องก็จะทำการ Restart ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะแสดงคำว่าสวัสดีทักทายเป็นภาษาต่างๆ แล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็มอบเครื่อง ให้กับ คนอื่น หรือเอาไปขายต่อให้ร้าน หรือ ใครที่ ทำการ Reset กับเจ้าของเครื่อง เดิม แล้วก็ พอมันขึ้นฮัลโหลมา หรือทักทายขึ้นมาแล้วก็ ทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ได้นะครับ ก็ไปดูวิธีการใช้ iPhone ครั้งแรกทำแบบไหน ในคลิปเดิมของผมที่เคยทำผ่านมานะครับ แล้วก็มันก็จะแตกต่างที่ iPhone ห้า เอส ขึ้นไป แล้วก็ iPhone หก นะครับ เพราะ iPhone ห้า เอส ก็จะมีการเพิ่มเรื่องของใส่ลายนิ้วมือ ส่วน iPhone หก ขึ้นไปก็จะมีการใส่ Apple Pay แล้วก็ข้ามจุดนี้ไปก็ได้ แล้วมาทำทีหลังได้นะครับ ลองกลับไปดูคลิปเดิม เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ใต้ คำอธิบายนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ